การตลาดแบบ Emotional Branding ทำให้ลูกค้าจดจำได้ยังไง เคยสงสัยไหมเวลาที่เรายังจดจำแบรนด์นั้นได้ ถึงแม้จะไม่ได้เห็นแบรนด์นั้นบ่อยๆ นั่นคือพลังของ Emotional Branding ค่ะทุกคน เทคนิคแรกนะคะคือการสร้าง Storytelling แบบมีอารมณ์ร่วมค่ะ คนมักจะจดจำเรื่องราวมากกว่าผลิตภัณฑ์ค่ะ ลองสร้าง Storytelling ที่เน้นในเรื่องของอารมณ์ร่วมให้กับลูกค้า ใช้แล้วมีความสุขและรู้สึกภูมิใจค่ะ เทคนิคที่ สอง ใช้ภาพสีและเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ แบรนด์ที่แข็งแกร่งนะคะ จะต้องมี signature ที่คนสามารถจดจำได้ทันทีค่ะ เช่น ภาพสีแดงของโคคาโคล่าหรือเสียงนี้ค่ะ ตื้อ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 รู้เลยว่าไอติมกำลังมา เทคนิคที่ สาม นะคะทำให้ลูกค้ารู้สึกมีส่วนร่วมกับแบรนด์ค่ะ เช่นการทำ challenge ให้ลูกค้าแชร์ประสบการณ์ลงโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ และคนที่โดนใจที่สุดก็อาจจะได้รางวัลบางอย่างกลับไป ดังนั้นนะคะ การทำ Emotional Branding ไม่ใช่แค่การขายสินค้าเท่านั้นค่ะ แต่เป็นการสร้างอารมณ์และความรู้สึกให้กับลูกค้าเมื่อใช้สินค้าหรือบริการของคุณ